น้าต๋องโดนครับ ปลาค่อนข้างเยอะนะครับตัวไม่ใหญ่มากนะครับ อุ้ย
สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่าน วันนี้เราจะไปตกปลากระพงกันก่อนอื่นเลยเดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะไป รับผู้ร่วมทริปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อครับ
นี่นะครับวันนี้เรา หมายกระพงนะครับวันนี้ แถวบางบ่อนะครับมาพบกับนี่นะครับน้าต๋องนะครับน้าต๋องครับ
ไป บางบ่อบางบ่อ ทริปนัปเปิล
ครับสวัสดีครับ
แล้วเจอกัน
โอเคครับ
อาจจะ
ครับวันนี้นะบรรยากาศบรรยากาศนะครับบ่อกระพงนะครับวันนี้นะ ครับนานาก็เริ่มจะเข้ามากันแล้วนะครับ ยามเช้าสดใสนะครับวันนี้ไปครับ ตามผลงานตอนต่อไปครับ นี่นะครับบรรยากาศ หน้าบ่อนะครับ บ่อสวยมากนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับนานานะครับ นะครับปลา บรรยากาศบ่อนะครับ สวยมากครับวันนี้ บรรยากาศดีนะครับ
สวัสดีตอนเช้านะครับ นี่ทีมงาน วันนี้นะครับก็จะเป็นกระพงบ่อ ซึ่งเดี๋ยวมาดูว่าเช้านี้จะเป็นยังไงในส่วนของน้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน นะครับ กับชุด น้ำเดือดนะครับ เวทสิบยี่สิบ สิบยี่สิบห้านะครับ หลักๆจะเป็นประมาณนี้ เนาะ เดี๋ยวมาดูกัน
ครับ นะครับ ตอนนี้ใกล้เวลาได้ลงเบ็ดแล้วนะครับ ทีมงานของเราก็เซตอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ นี่นะครับน้าตองครับ ครับ สวัสดีครับ <laughs> ของจริงของจริง เอาเลย ดูครับชั่วโมงน้ำเดือดนะครับผม โดนแล้ว นี่ครับชั่วโมงน้ำเดือดนะครับผม ตอนนั้นก็ ว้าวุ่นกันเลยนะครับฝั่งนี้ก็ ว้าวุ่นนะครับผมนะครับน้าต๋องโดนครับโอ้โหน้าต๋องครับ อ่ะน้าต๋องโดนแล้วนะครับผม โดนนี้นะครับปลาบินแล้วครับผมมงปลาบินนะครับผม ว้าว
ปลาเล็กนี่หว่า
ชั่วโมงน้ำเดือดนะครับผม ว้าวุ่นกันเลยนะครับผม ชั่วโมงน้ำเดือดนะครับ ก็ ทำแต้มเรื่อยๆนะครับผม
แมนงัดเหมือนปลาใหญ่นะเว้ย
ฝั่งนู้นก็ว้าวุ่นเลยนะครับผมบ่อสักสี่สี่ไร่ครับสี่ไร่กว่าๆนะครับผม ปลาตันตันกว่านะครับผมวันนี้ บันเทิงนะครับผม
คนช่วยปวดก็มันอยู่
ฝั่งนู้นเดือดนะครับ มันก็เดือดนะครับผม
ใกล้พอแมนใกล้พอ ยิ่งไกลยิ่งเล็ก แมนแมนจะเดิน เปลี่ยนแนว เอาเด้อครับเปลี่ยนแนวแล้วเดี๋ยว ต้องก่อนไปไอ้แม่นผู้เดียวพ่อมึง แม่นผู้เดียวพ่อเอาอยู่
ตกคนเดียวปลดคนเดียวนะครับคนเดียวหมดเลยนะครับ ไม่มีผู้ช่วยนะครับผม
คนเดียว
ตกกระพง ครับ ปลาน้ำเช้านะครับ ชั่วโมงแรกจะเป็นยังไงครับรอติดตามตอนต่อไปนะครับผม อ่ะดอนอีกแล้วครับน้าต่องโดนอีกแล้วครับผม ครับ ช่วงไซส์ปลาเค็มนะครับผม น้าข้างก็
แมนมึงจะส่งทำไมวะดิสเหรอ
พลาดนะครับ
มึงจะส่งทำไม
ตีไม่ไกลนะครับ สี่ห้าเมตรได้ เช้าเน้นเก็บตัวนะครับ
ใกล้พอไก่แม่งตัวเล็ก ขอขอมึงต้องยกแล้ว
โดนแล้วครับผม โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ นะครับชั่วโมงนี้ครับ เร่งทำแต้มนะครับผม สายนี่ก็หาตัวนะครับผม โดนนะครับหน้าตองโดนครับผม ครับ โดนนะครับผม พอมาหน่อยยังโดนเลยครับ จังหวะปลารอเยอะนะครับผม ปลากินไกลนิดนึงนะครับช่วงนี้ ผม โดนนี่ครับ ตองโดนนี่นะครับผม ครับผม
เฮ้ยหมดตัวแล้วริมตลิ่งเนี่ย เอ๊ะ
โดนนะครับ ปลาแรงค่อนข้างดีนะครับตัวไม่ใหญ่มากนะครับผม แรงตัวไม่ใหญ่มากนะครับผม แรงดี ไซส์สัก แปดนะครับ แปดเก้าแปด โดนนะครับผมกอกอกอมานิดหน่อยครับไม่ต้อง แย่นะครับ เช้าเดือดมากครับชม มือกล้องนี่คันมือนะครับผมตอนนี้ เดือดมากครับผม ปลาไซส์สวยนะครับปลาอ้วนทุกตัวนะครับผม
ส่ง
<coughs> อ้วนนะครับ
มันไม่แม่นเนาะ
หาโดนแล้วนะครับผม <coughs> โดนแล้วครับน้าต๋องโดนอีกแล้ว เหยื่อตกเป็นกัดเลยนะครับผม ตอบสนองดีมากปลา บินมาเลยนะครับผม บินเป็นนกเลยครับผมไม่ใช่ปลาแล้ว เอาหน่อยนะต๋องเอาหน่อย ได้ดูนะครับผมจังหวะนะครับ จังหวะนานๆเขาโดนไม่ครับพลาดนะครับจังหวะนี้ โดนครับผมจังหวะนี้ อัดครับผมอัดอัด อัดครับอัดโอ้โหหลุดนะครับผมจังหวะนี้ ก็ก็ก็มา เอาเลยนะครับปลา โดนนะครับโดนแล้ว ปลาตอบสนองดีมากครับผม ช่วงฉุกละหุกนะครับผมช่วงนี้ บินมาเลยนะครับผมโอ้ต้องโหดมากครับผม ช่วงสายโหดนะครับผมตอนนี้ ฝั่งนั้นก็ บินเป็นนกแล้วครับ เอาเรื่องนะครับผม กล้องไม่ค่อยโฟนะครับแต่ไกลจัดเลย โอ้ไซส์นี้หลุดมาด้วยนะครับผมไซส์ห้านะครับไซส์ห้ามานะครับปลาแมวนะครับผม นะบอกเก็บหมดนะครับผมแต่เล็กจะใหญ่นะเก็บหมดนะครับ เอาต้องโดนอีกแล้วครับผม อ่า สวยเลยนะครับผมภาพบรรยากาศบ่อตกปลาแถว บางปูนะครับผม บางบ่อนะครับ ที่ปลาหนึ่งตันกว่านะครับเกือบสองตันนะครับตันแปดตันหกนะครับผม คนสี่สิบคนนะครับ เดือดเดือดเลยครับผม นะครับ อ่าหนาโดนอีกแล้วนะครับโอ้โห หลายกาดนะครับผมโดนอีกแล้วตองโดนอีกแล้ว ไม่ได้อัดบรรยากาศตอน ปลาขึ้นน้ำนะครับ
อะไรตัวเล็กไม่เอาไง
โดนอัดแล้วโอ้ยพลาดนะครับจังหวะนี้ อุ้ย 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 คันระเบิดนะครับนะคันระเบิดนะครับ
อะไรวะเนี่ย
ระเบิดไปแล้วหนึ่ง โอ้นะโหดมากครับคันระเบิดเลยนะครับแต่ปลายังอยู่นะครับปลายังอยู่นะครับระบบมือครับจังหวะนี้ชั่วโมงนี้ต้องมือแล้วครับผม
ปิดซะแน่นเลยนะ ปลาแพงอีกแล้ววันนี้
โอ้ โหดมากครับ
ปลาแพงอีกแล้ว
ว้าวุ่นกันเลยครับทีนี้ครับ เป็นกองเลยนะครับผม
ไม่ได้หักปลายเลยนะ ที่นั่งดูก็
ของมันต้องมีนะครับตอนตอน
นั่งดูก็มันแล้วใช่ไหม
อ่าสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
สิบห้าตัวแล้วกลับเลยนะ
เจ้าของเจ้าของผู้จัดทริปนะครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
โอ้วันนี้นักตกปลาประทับใจมากนะครับวันนี้
อะไร แบ่งให้เก็บตกบ้างนะ
อ่านักตกปลาประทับใจมากครับปลาตอบสนองดีมากนะครับผมวันนี้
ลงรู้แล้วคือได้ได้กันหมดทุกคนแล้วคือ
ปลาอ้วนมากนะครับ ครับ
ไม่ต้องนี่แล้ว
ใช่
เขาก็เดือดทั้งบ่อเลย
<laughs> มีรับประกันสิบห้าตัวในกระชังนะครับผมใครไม่ได้มีรับประกันสิบห้าตัวนะครับบ่อนี้
จะมีทริปไหน
ตันนึงแล้วคุณ
โอ้โห
ตันนึงแล้วนะ
สุดๆมากเลยครับ
ปลาแพงไหมล่ะเนี่ย
หลับตาตียังกินเลยครับบ่อนี้โอ้สุดๆต้องโดนครับผมอัดครับอัดครับ
ไม่เกินคนละสิบห้าแล้วมั้ง
<laughs> อาจจะเกินครับนะ โอ้ชั่วโมงน้ำเดือดว้าวุ่นกันเลยครับ ขาดหลุดหักมาหมดนะครับจังหวะนี้ ไม่ครับมิตรภาพนักตกปลานะครับผม
อย่าลืมบอกวันที่สิบเก้าด้วยนะครับอย่าไปเต็มนะ
ครับผม ครับผม อีกแล้วครับน้าโดนครับ อ่า
โมงครึ่ง ผ่านไปครึ่งชั่วโมง
ปลาครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ยปลาก็ยังตอบสนองเรื่อยๆนะครับผม ปลาตอบสนองดีมากนะครับ โยนไปแทบจะกินเลยนะครับผม โอ้ ที่ ที่จังหวะใครจังหวะมันแล้วครับตอนนี้
แล้วก็เราจะบล็อกน้าช้างแล้ว
<laughs> โดนอีกแล้วครับเนี่ยครับ ผมว้าวุ่นเลยนะครับผม บินมาเลยนะครับ ปลา ชั่วโมงปลาบินนะครับผม ปลาบินไม่ได้มีแค่ประเทศจีนนะครับผมเมืองไทยก็มีนะครับผม อ่าปลากินใกล้ตรงนี้นะปลากินตรงนี้นะครับผม
แล้วเปิดเลยปล่อยปลาก็ตอนนั้นโอ้อะไรก็ไม่รู้
ตุ้ยได้กี่ตัวไอ้ตุ้ยอ่ะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ละมั้ง
หาอีกคนนะครับอ่านะฮะปลากินใกล้ๆนะครับผมไม่กินไกลมากนะครับผมตอนเช้านะครับ อ่าน้าตองโดนอีกแล้วครับผม โอ้ไซส์ดีนะครับผมตัวนี้ไซส์ดีเลยอ้วนครับปลาอ้วนแทบทุกตัวนะครับไม่มีเลยผอมนะครับ ปรึกษากันนะครับช่วงนี้อ่าโดนแล้วครับนะนะ เด็กดีนะครับผมอ่ะ กำลังทำแต้มกันนะครับผมว้าวุ่นเลยตอนนี้ หลบแบบดิจิตอลก็มานะครับหลบแบบดิจิตอลนะครับผม อ่าหลบซ้ายหลบขวานะนึกว่าอยู่ในสนามรบนะครับผม ต่อครับ ปลาจะอยู่โซนๆนี่นะ ปลายนิ้วอยู่โซนๆนี่นะ ทั้งหมดเลยนะปลาทั้งนั้นเลยนะครับ
สายๆหลังน้ำเดือดนะครับ ก็จะเบาๆหน่อยแต่กินเรื่อยๆ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้กี่ตัวไม่รู้
ครับผม
สามสิบประมาณ Oh my god! เดี๋ยวสรุปอีกทีนึงนะครับในคลิป โอเคครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับผม